กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหานาหนุ่ยประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะนาหนุ่ยกับฝันเห็นผีไอโบค่ะท่านผู้ชมมาหา มาดึงขามาปลุกให้ตื่นค่ะท่านผู้ชม มาบอกเลขนาหนุ่ยสองโตสามโตค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะคะเนาะก็ไปฟังกับนาหนุ่ยพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับนาหน่ยพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้าหนุ่ยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะนาหน่ยสวัสดีค่ะ
ับครับผมเนาะ โอ้ยเว้าสู่ฟังหนะครับ ฝันว่าจังไดก่อนครับน้าหนุ่ย
ฝันเห็นพี่ชายครับผม
อืม
พี่ชาย
ครับ
ไอ้โบ้นะครับ ที่
ใครนะครับ
ไอ้โบ้ครับ
ไอ้โบ้
ไอ้โบ้
พี่ชายชื่อโบ้เนาะ
ชื่อโบ้ครับผม
ครับผมอืม
ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
โอ้เสียชีวิตไปแล้ว
ครับผม
ครับผมฝันว่ายังไงเนาะ
มา มาเข้าฝัน
มาเข้าฝัน
มา ครับผม
ครับ
มาเข้าฝันบอกว่าจะนอนด้วย
ครับ
จะมานอนด้วย มาก็มาเขย่าขานะครับ
ครับมาเขย่า
มาเขย่าขา
ครับ
บอกโบ๊ขอขอขอนอนด้วย ขอนอนด้วยอย่างเงี้ย
ครับ จะมา
ก็อยู่ในมุ้งนะครับ
อยู่ในมุ้ง
ครับผมบอกกลางกลางมุ้งนอนเดี๋ยวจะนอนด้วย
ครับผม
มา เราก็ เราก็เหมือน เราไม่ตกใจเนาะ
ครับ
คล้ายๆคนตายไปแล้ว มันก็เหมือนแบบคนยังไม่ทันตายนะ
ครับผม
ก็เหมือนกับคนธรรมดาอย่างเงี้ย
ปกติทั่วไป
ปกติทั่วไปเหมือนพี่เหมือนน้องยังยังไม่ทันตายอย่างเงี้ยเราไม่รู้รู้สึกหวาดกลัวอะไรพวกนี้ครับ
ครับผม
ไม่รู้สึกหวาดกลัวเลย
โอ้ครับ
ครับ ผมว่าเขย่าขาบอกจะนอนด้วย บอกกลางมุ้งกลางมุ้งจะนอนด้วย
โอ้ให้กางมุ้งเลย
กลางมุ้ง
ครับผมโอ้
ครับ ผมกลางมุ้งบอกจะนอนด้วย นอนด้วย
ครับ
เราก็เลยกางมุ้ง กางมุ้งก็เข้าเข้ามานอน
ครับ
ก็เข้ามานอนด้วยเลย
มานอนกับน้าหนุ่ยเลย
ครับผมเข้ามานอนด้วย
ครับ ครับ
นี่ก็ นอน คุยกันไปก็นอนคุยกันนะครับ
ครับผม
นอนคุยกัน
ครับ
บอก ไอ้โบ้ไอ้โบ้งวดนี้ หวยจะออกอะไรนะครับ
ครับผม
ก็บอก หวยหวยจะออกอะไร
ครับ
ก็บอกมันมันก็ยิ้มยิ้มนะครับ มันยิ้มยิ้มมันก็ไม่ไม่บอก
มันไม่บอก
มันไม่บอกบอก
โอ้โหครับผม
ก็ดู ดูดูกูเอา ดูกูเอานะ
ดูกูเอาดูดูพี่โบเอา
ดูกูเอา ใช่ ดูกูเอา
ครับผม
เราก็ยังไงมันพูดยังไงของมันวะ
ครับ
เราก็เอาแล้วสงสัย นั่นแหละครับ จะจะแทงอายุเขาอะครับ
โอ้อายุพี่ชายเนาะ
ครับผมแทงอายุเขา
ครับ อายุเท่าไหร่ครับน้าหน่ย
อายุสี่สิบสองปีครับผม
อายุสี่สิบสองปี
สี่สิบสองปีครับ
ครับผม อืม
เราก็จะตีจะตีเป็นหวย เอาอายุมาตีเป็นหวยครับผม
ครับผม
เอาตายไปแล้วก็ศูนย์นะครับเนาะ
ครับตายศูนย์
ครับตายศูนย์ก็เอาอายุในสี่สอง
ครับ
ก็ตีละศูนย์สี่สอง
ศูนย์สี่สอง
ครับผม
ศูนย์สี่สองหรือว่าสองสี่ศูนย์เนาะ
ครับผม
ครับผมสลับกัน
กลับหน้ากลับหลังกันเอาครับ
เออแต่พี่ชายนี้ไม่ได้บอกไม่ได้บอกหวยเนาะ
ครับผม ไม่ได้บอกหวยก็บอกดูเอาดูกูเอาอย่างงี้ <laughs> ครับผม
ดูกูเอา <laughs> เออ
เราก็สงสัย
เราก็แปลเป็นหวยเลย
สงสัย ลากใช่ดูเอาก็แทงอายุเลย
ครับผม ครับครับครับ
แทงอายุ
อืมแล้วไม่ได้แปลกับมุ้งบอกกลางมุ้ง
อ๋อ
นอนด้วยกันสองคนเนาะ
ครับผมกลางมุ้งก็นอนด้วยกันสองคน
มุ้งก็สี่หูก็สี่เนาะสองคนก็สอง
มุ้งมุ้ง ใช่อยู่แล้วแล้วแต่
อ่ะ
ใครตีนะครับเนาะ
ครับผมแล้วแต่ เอฟซี
มุ้งก็มุ้งก็ตีกลางมุ้ง
จะตี มุ้งสี่หู
นอนสองคนครับผมสองสี่อาจจะเป็นสองสี่ข้างล่างสองตัวสองสี่ก็ได้ <laughs> ครับผม
ครับผม ครับผมใช่ครับ แล้ว
ก็
แล้วผีตานีมาหาแม่น้าหนุ่ยที่ฝันเห็นผีตานี
ออก
อาทิตย์ที่แล้ว
ก็ยังไม่มาครับผมก็ยังเงียบอยู่เลย
ครับ
ตั้งแต่คราวนั้นไปฝันไปก็ยังยังไม่ถูกเท่าไหร่นะครับ
โอ้ครับผม
ก็เลยไม่ได้ไปไปหา
เป็นอย่างไรชุดไทยเนาะ
ครับผมอยากได้ชุด
อยากได้ชุดไทย
เรา เราก็ไม่มีตังค์เนาะ
ครับ
เออเออถ้าเกิดถูกหวยหน่อยก็พอได้ไปทำให้แกนะเอาผ้าไปผูกให้แก
ครับผม ครับ
ไปหาทำให้แกดีๆเอาเครื่องเซ่นไหว้
อืมไม่ฝันเห็นเลยเนาะ
ไม่ฝันเห็นเลย
มาบอกเลขตัวไหนครับน้าหนุ่ยจำได้ไหมครับ
ของงวดก่อนก็บอกศูนย์สามสี่ครับผม
ศูนย์สามสี่เนาะ
ครับผม
งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกนะคะ
ครับข้างล่างก็สองห้า
ครับผม
งวดงวดงวดก่อนนะครับเนาะ
ครับฝันวันอาทิตย์ก่อนเนาะ
รอบรอบแรก
อาทิตย์งวดที่เอองวด
ที่มาติดตามนะหนุ่ย
รอบ
งวดก่อนฮะ
รอบแรกรอบแรก
รอบแรกที่มาติดตามนะหนุ่ย
ครับผม
ครับผม
เพิ่มเติมขึ้นมาก็พี่ชายเนาะ
ครับผม
พี่โบครับผม
ครับผม
อืม
นานนานๆมาที
ครับผมผีพ่อมาหาไหมครับ
ผีพ่อก็ยังเงียบๆอยู่นะครับเงียบๆอยู่ก็
โอ้ครับผม
ก็ไม่รู้ฝันไม่ฝันก็ไม่รู้นะก็คลับคล้ายคลับคลาอืมผมก็มันหลับอะเนาะ
ครับ
มันไม่ไม่รู้อะไรก็บางทีก็หลับ
ครับ
กิน
ครับผมโอ
ครับผม ก็ยังไม่ทันรู้เดี๋ยวถ้าเกิดได้อะไรดีๆขึ้นมาเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกครับ
้ ครับอุ๊ยขอบคุณมากๆครับน้าหน่ยครับผม
ครับผม
ครับกราบขอบพระคุณครับน้าหน่ยสวัสดีคร
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณค่ะน้าหนุ่ย
ับ
ครับชาว
ขอบคุณ
ครับผมเนาะ
เอฟซีสวัสดี
ค่ะ
ครับขอให้มีโชคครับน้าหน่ยครับ
ครับ
นี่นะคะท่านผู้ชม เลขของน้าหนุ่ยค่ะท่านผู้ชมน้าหนุ่ยฝันเห็นอ้ายเนาะคะเนาะเห็นอ้ายมาหามาดึงขาค่ะท่านผู้ชม กลางมุ้งนอน แล้วก็พูดคุยกันถามเลขนะคะเนาะ อ้ายก็ว่าสี่ใส่โตอ้ายเนาะค่ะเนาะน้าหน่วยก็เลยตีเป็นเลขอายุค่ะท่านผู้ชมสี่สองศูนย์สี่สองศูนย์สี่สองค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ผีตานี่ที่ทองมีสามดาวมาติดตามรอบแรกผีตานี่บอกเลขศูนย์สามสี่กับสองห้าอยากได้สูตรสีชมพูค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับนาหนุ่ยเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกับบ่าวแอมลอทงกันเลยค่ะ
เบาแอมเราทรงนี่ได้มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอิหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใช้ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใช้ได้เลย วิธีใช้ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นลูบหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ